สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เพจจัดให้ทุกโปร by จารย์โอ๋อีซูซุพระนครนะครับ วันนี้เราอยู่กับนะครับ The New มิว เอ็กซ์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ พร้อมสีใหม่นะครับ คันนี้จะเป็นสีน้ำเงินกราเซียไมก้านะครับ แล้วก็มาพร้อมประตูท้ายใหม่ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็คือเป็นประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ Smart Tailgate นะครับทำงานร่วมกับ Step Sensor ที่กันชนด้านท้ายนะครับ การทำงานก็คือการจับจังหวะการเดินเข้าออกของผู้ใช้งานนะครับ เงื่อนไขการใช้งานของประตูท้ายนะครับ ก็คือ เครื่องยนต์ต้องดับอยู่ สอง นะครับ รถต้องล็อกอยู่ แล้วก็สามกุญแจต้องอยู่กับตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ ว่ามันสะดวกขนาดไหนนะครับ รถล็อกนะครับ เราเดินตรงนะครับ ตรงโลโก้อีซูซุได้เลยนะครับ จะมีสัญญาณเตือนนะครับ แล้วก็ถอยหลังหนึ่งก้าวนะครับ ประตูท้ายก็จะเปิดออกนะครับ หลังจากนั้นเปิดเสร็จเราก็มาใช้งานที่ด้านท้ายได้เลยนะครับ นี่นะครับ พอใช้เสร็จแล้วก็เดินออกมาหนึ่งก้าวนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปหนึ่งก้าวเพื่อให้ประตูปิดอัตโนมัตินะครับ นะครับ นี่ฮะ เพียงเท่านี้เองนะครับ ประตูท้ายก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไงฮะ สะดวกง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ครับ การใช้งานของประตูท้ายนะครับ ก็มีหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดที่รีโมทนะครับ หรือเปิดปิดที่ประตูท้ายบนป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็สวิตช์ตรงประตูท้ายนะครับ นะครับ นี่ แล้วก็จะมีสวิตช์ตรงขวามือใต้พวงมาลัยนะครับ ใช้งานง่ายครับ สะดวกสบายนะครับ เป็นไงฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาทดลองขับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่อีซูซุพระนครสาขารามอินทรานะครับ หรือมาหาผมโดยตรงก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า หก นะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ